สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ วันนี้ดีใจมากเลยครับ ผมได้ชุดเหรียญวิเศษเรืองปัญญาชุดนี้มา จริงๆผมตามหาชุดนี้นะครับ มาปีกว่าแล้วครับ ที่ซองเดิมๆจากวัดแบบนี้นะฮะ ซองเดิมๆจากวัดแบบนี้เลย เนี่ยตามหามานานมากอะ วันนี้ดีใจมากเพิ่งได้ เพิ่งได้มา แล้วก็สวยแบบเดิมเลย อันนี้ เดิมๆจากทางวัดเลยครับ เป็นเหรียญวิเศษเรืองปัญญานะครับ ที่ ปลุกเสกเมื่อ วันที่เสาร์ห้า เจ็ดถึงสิบเอ็ด เมษายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ รวมห้าราตรีวัดดอนยานนาวากรุงเทพนะครับ เป็นพิธีใหญ่มากนะครับ ช่วงนั้น ซึ่ง ตอนนั้นบูชาสามเหรียญนี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้า บาทนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะ หนึ่งร้อยเก้า บาท เนี่ยตรงนี้เขาเขียนว่า ชุดพิเศษลงยา <coughs> อาบทองคำบริสุทธิ์นะครับ ผมตามหาชุดนี้มันนานมากเป็นปีกว่าจะเจอนะครับ กว่าจะได้เนี่ย ซึ่งวันนี้ได้มาดีใจมากๆเลย อันนี้แบบเดิมๆจากวัดเลยนะ ชอบมากแบบ เก่าคลาสสิกตั้งแต่ปีหนึ่งหกนะ อันนี้ก็ปีเท่าไหร่ สองห้าหกแปด หกแปดก็โอ้โห ลบหนึ่งหกก็ห้าสิบสองปีนะ ห้าสิบสองปีแล้ว พิธีใหญ่มากครับ ปลุกเสก และพิธีใหญ่มาก พระกิจิต่างๆมาปลุกเสกประมาณ ห้าสิบเก้ารูปนะครับ ณ วันนั้นนะมี วิทยาคมทั้งภาคกลางทั้งภาคต่างๆนะครับ มาห้าสิบเก้ารูปนะครับ มีทั้งหลวงพ่อแพร หลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณีนะครับ หลวงพ่อเทียม วัดกษัตราธิราช หลวงพ่อกีวัดหูช้าง หลวงพ่อเถินวัดป่าเลไล หลวงพ่อรอด วัดประดู่พัฒนาราม หลวงพ่อหอม หลวงพ่อชื่นนะครับ วัดตำหนักเหนือ นะครับ โหอะไรอีกหลายๆท่านเลยครับ มากันเยอะมาก ซึ่งเป็นพิธีดีมากครับ ผมก็เลยตามหา จริงๆผมเก็บเป็นแบบเหรียญมาอย่างเดียวเนาะ เป็นเหรียญมาอย่างเดียว แล้วก็เพิ่งมาแบบ <coughs> ตามหาชุดนี้ครับ เพิ่งมาตามหาชุดนี้ เมื่อปีกว่าๆนี่เองแล้วก็ เพิ่งได้นะครับ วาสนาเพิ่งพามาเจอ ตามหาอยู่นานทีเดียว นะครับ แล้วก็ก็เลยอยากจะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ <coughs> วัดดอน ยานนาวานะครับ ยังมีภาพสมัย วัดสมัยวัดดอนปีหนึ่งหกอยู่เลยครับ สวยมากเป็นภาพถ่ายจากฟิล์ม ดูแล้วแบบ